เก้าเจ็ดหนึ่ง เอาลูกระเบิดเนาะมา สบายดีทุกทุกท่านทุกคนมื้อนี้ Pailinsai จะพาขี่รถออกจากเมือง PakSong แขวงจำปาสักแห่งนี้ไปที่แขวงอัตตปือเนาะซึ่งว่าก่อนจะออกเดินทางเนาะจะพามาย่างชมบรรยากาศร้านกาแฟเก่าๆเนาะอยู่ที่จุดใจกลางตัวเมือง PakSong แห่งนี้เนาะก็จะเป็นเอ่อร้านกาแฟไฮไลท์หนึงเนาะอยู่ที่ใจกลางเมือง PakSong แห่งนี้เนาะชื่อห้างนี่จะเป็น ซี ซี เนาะหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะก็จะมีหลายๆคนเนาะเพิ่นมาที่เมือง PakSong นี่เพิ่นก็จะมาแวะกินกาแฟนี่แล้วก็มาเช็คอินอยู่นี่อ่านะอ่านะจะเป็นตึกตึกห้างเนาะตึกห้างเก่าๆเลยอยู่นี่อืมเดี๋ยวมันก็ตกแต่งเนาะเอาลูกระเบิดเนาะมาตกแต่งอยู่นี่นี่นะก็จะเปลี่ยนอีกวิวหนึ่งนะจะมีความโดดเด่นและงดงามอีกแบบเนาะนี่นะอันนี้ทางไหนนะนี่นะเข้ามานี่เนาะสามารถมานั่งได้หลายๆจุดเนาะนี่เนาะเนี่ยก็จะได้บรรยากาศอยู่เนาะเข้ามานี่มาจิบกาแฟอยู่นี่ปกติแล้วไปหลายๆบ่อนนะร้านกาแฟจะหรูหรานะหรูหราแล้วก็จะงดงามเนาะแต่ว่าตัวนี้จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเนาะเอาเข้ามานี่จะเป็นแบบอ่าตึกเก่าๆเนาะอยู่นี่เดี๋ยวเราสามารถขึ้นมาทางเทิงนี่นะเนี่ยขึ้นเทิงนี้ก็ได้เนาะเทิงนี้ก็จะเป็นห้องนี่เนาะ นี่เนาะมันก็จะมีอ่าโต๊ะมีตังอยู่นี่ให้นางอยู่นี่เนาะคักเลยเนาะบรรยากาศนี้เนาะ <laughs> นะได้บรรยากาศได้อีกวิวหนึ่งอยู่นี่เนาะนะเป็นตึกห้างตึกเก่าเนี่ยเนาะเราเข้ามาทางไหนนี่เราสามารถมาสร้างกาแฟเนาะอยู่ทางไหนสามารถมานั่งอยู่ทางไหนนี่ก็ได้เนาะบรรยากาศนี่คักเลยเนาะ
ส่ง
เดี๋ยวจะมาสร้างกาแฟเนาะสบายดีเอากาแฟได้เจ้า
กาแฟหยังแหน่
เอ่อตัวได้แนะนำประจำประจำเมืองปากซองนี่
กาแฟขี้เหงียนคำ
อ่าโอเคจัดจัดมาเบิ่งตัวใดมันเป็นในมันเป็นไฮไลท์อยู่นี่
ไฮไลท์กะมีแต่กาแฟขี้เหงียนคำ
โอเคโอเคอ่ะลองมาเอาเอาเย็นเนาะ
เอาเป็นเย็นเนาะ
เอาเย็นจ้ะโอเคนี่นะจะกาแฟแล้วจะมีขนมเนี่ยเนาะนี่เนาะถ้าเราขี่รถออกจากเมืองปากซองนี่ไปที่อัตตปือนะก็เฉลี่ยระยะทางอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหกกิโลนะซึ่งว่าเราจะไปตามเส้นทาง สิบหก เอ เนาะจะขี่ไปซื่อๆนี่เลยอ่ะถ้าเขาเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่แขวงเสียกองเนาะจากเมืองปากซองนี้ไปประมาณเจ็ดสิบเก้ากิโลนะเดี๋ยวก็จะพาขี่รถแล้วก็ชมบรรยากาศไปตามเส้นทางเลขที่ สิบหก เอ เนาะจากเมืองปากซองไปสู่ที่แขวงอัตตปือเนาะว่าจะเป็นอะไรนั้นก็ไปติดตามไปชมกันเลย นะตอนนี้การมาฮอดแล้วที่น้ำตกตาดคูนะเดี๋ยวจะพาย่างลงไปลุ่มเพิ่นไปชมบรรยากาศนะว่าตาดนี้จะงดงามส่ำใดนะอ่านี่เนาะงดงามเลยครับแล้วก็จะตกลงมานี่แล้วก็อีกเบื้องนั้นพุ่นเนาะจะเป็นภูเนาะเพื่อเดินมาตัดภูเนาะบรรยากาศอยู่นี่งามเลยนะจะมีลมพัดมาเย็นๆเลยก็จะเห็นมีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็มาเที่ยวนะเพิ่นจะมาแต่ประเทศไทยเนาะเพิ่นจะมีอ่าขบวนรถใหญ่มาเนาะจะเป็นกลุ่มเลย นี่เนาะงามเลยเนาะจะมีน้ำตกไล่เลยเนาะน้ำจะใสๆเลยนะลงมายานรวมพี่ก็จะมีห้านอาหารนำเนาะอยู่จุดบริเวณตาดนี้สามารถมากินข้าวอยู่นี่ก็ได้เนาะสร้างอาหารสร้างอาหารอยู่นี่นะว้าวนะแล้วลงมาร่มนี่เนาะสามารถมาชมวิวอยู่นี่งามเลยนะตาดนี้ก็จะเป็นอีกตาดหนึ่งที่มีความงดงามและก็จะมีผู้คนมาเที่ยวไล่เนาะอยู่ที่เมือง PakSong แขวงจำปาสักแห่งนี้แล้วก็สามารถมาลอยน้ำอยู่นี่ได้เนาะเย็นๆเลยเนาะแล้วก็มานั่งอยู่นี่เนาะมันจะมีโต๊ะอยู่นี่นะมานั่งกินอาหารเนาะกินเหล้ากินเบียร์อยู่นี่ได้เนาะมันจะมีบอลเล่นเนาะสำหรับเด็กน้อยอยู่นี่อ่าตอนนี้ก็จะเป็นอีกตาดหนึ่งนะอ่าเนาะงามเลยอ่า Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี